ฝากขายบ้านไปหลายที่แล้ว แต่ยังขายไม่ได้สักที ใครเจอปัญหานี้กดติดตามไว้เลยค่ะ เพราะการจะขายได้หรือไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ฝากเยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณรู้หรือเปล่าว่าคนซื้อเขาต้องการอะไร เรามาทำความรู้จักกับ 4 ปัจจัยการพิจารณาซื้อทรัพย์มือสองกันค่ะ 1. Location ไม่ว่าจะเป็นคอนโดที่ดินหรือว่าบ้านนะคะ ถ้าเข้าออกสะดวกจะเป็นสิ่งแรกที่คนซื้อมองหาค่ะ มีทางลงรถไฟฟ้าไหมใกล้ทางด่วนหรือเปล่า ยิ่งถ้าเกิดว่าซื้อของใช้ของรับประทานได้ง่าย ก็ยิ่งเป็นประโยชน์สำหรับที่ดินหรือว่าบ้านของคุณค่ะ แต่แล้วทำไมคอนโดที่เดียวกันต่างห้องกัน ถึงบางห้องขายได้ บางห้องขายไม่ได้ มาดูปัจจัยข้อที่ 2 ค่ะ 2. ตัวทรัพย์ของเราน่าสนใจแค่ไหนคะ เริ่มต้นจากทิศใต้คนมองหาเยอะสุดค่ะ ไม่โดนแดดปะทะตลอดทั้งวันและหน้าลมก็จะลมเย็นสบายนะคะ ต่อมาคือสภาพโดยรวมของทรัพย์ยังโอเคอยู่ไหม สร้างมาแล้วกี่ปีไปอยู่มานานแค่ไหนนะคะ อยู่ในโครงการหรือว่า developer ที่เป็นที่รู้จักหรือเปล่า พื้นที่โดยรวมเหมาะแก่การอยู่อาศัยไหม ถ้าไปเจาะที่ตัวทรัพย์เองนะคะ สามารถย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยไหม น้ำรั่วน้ำซึมสีพองดินทรุดสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในทรัพย์ของเราหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะคะ คนซื้อเขาต้องคิดก่อนค่ะว่า ถ้าซื้อที่ของเราเขาต้องกันเงินเอาไว้แค่ไหนล่ะสำหรับการ renovate ก่อนการเข้าอยู่จริงค่ะ ส่วนเรื่องของที่ดินนะคะ หน้ากว้างสำคัญมาก เพราะคนซื้อที่เขาเอาไปทำอะไรทำบ้านเดี่ยวทำธุรกิจนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าพื้นที่ต้องชัดเจน ไม่ถูกลุกล้ำมีปักหมุดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือการถมที่ถ้าถมแล้วที่ของเราจะน่าสนใจมากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ อีก 2 ข้อสำหรับการพิจารณาซื้อทรัพย์มือสองจะเป็นอะไรติดตามกันใน EP ที่ 2 ค่ะ